ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเดือนพฤศจิกาครับทุกคน
แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ ผมฟอร์ดฐิติพงศ์นะครับ
นี่อ่ะเป็นยังไงรอบนี้เราจะกลับมาเจอกับ
วันเกิดอีกหนึ่งครั้ง
วันเกิด
เรียกว่าเป็นงานประจำปีของผมเองครับ ปีละครั้งครับ ปีนี้ก็มาในชื่องานว่า FortasticFieldFest ครับ
โอเคธีมมันเป็นยังไงคะน้องฟอร์ดปีนี้
จริงๆ เริ่มมาจากเป็นลูกทุ่งก่อน เราอยากทำเป็นลูกทุ่งบ้าง ทำสนุกสนานบ้าง แต่ว่าเราก็ยังอยากมีความติดแกรมอยู่บ้าง เลยกลายเป็นลูกทุ่งบรอดเวย์ ลูกทุ่งติดแกรม
อืมไอ้แสดงว่าฟอร์ดก็ถนัดลูกทุ่งไหม
ใช่ จริงจริงๆอ่ะคิดว่าตัวเองถนัดมาตลอด จนพอไปเรียนร้องเพลง พอไปเรียนร้องลูกทุ่งจริงๆอ่ะ เออมันยากมาก มันละเอียดมาก แล้วมันก็ วันนี้ผมเรียนเรียนร้องลูกทุ่งประมาณสองสามครั้งก็รู้สึกว่ามันยังยากอยู่ดี แต่ว่าอยากทำไม่ได้ครับ อยากอันที่มันเป็นลูกทุ่งที่เป็นลูกทุ่งจริงอ่ะ อยากเก็บรายละเอียดให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเหมือนกันครับงานลูกทุ่ง
เพราะเพราะอะไรแนวคิดนี้มันถึงเกิดขึ้นมาว่าเอ้ยวันเกิดปีนี้ฟอร์ดจะเฉิดฉายแบบม่วนจอยขนาดนี้
คือก็ช่วงหาธีมเลยครับ แล้วมันน่าจะเกิดจากงาน Effort Graduate พอมันมีเครื่องเป่ามีอะไรอย่างเงี้ย พอมันมีเสียงเครื่องเป่ามีอะไรมันรู้สึกว่า หรือหรือลูกทุ่งดี เพราะความลูกทุ่งมันไม่มีความแบบเครื่องเป่ามีไวโออะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเค งั้นปีนี้เราทำลูกทุ่งดีกว่า ก็เลยตั้งแต่ตอนต้นปีนั่นแหละ คุยกับพี่ออร์แกไนว่าโอเค งั้นเราทำลูกทุ่งกันดีกว่า ก็เลยเป็นลูกทุ่งตอนนี้ครับ
บวกติดแกรมขึ้นมาอาขยาย
ใช่คืออยากผมอะอยากทำให้เป็นลูกทุ่งที่มันมันแปลกใหม่ ลูกทุ่งที่หาดูไม่ได้จากที่ไหนอะไรเงี้ยแบบ ถ้าถ้าเราทำลูกทุ่งก็จะทำเป็นลูกทุ่งที่เป็นสไตล์ของเรา ลูกทุ่งที่มันประยุกต์ แล้วก็ด้วยความที่เราอะมี inter fan เยอะครับ ในงานเนี่ยคาดว่าแบบ inter fan น่าจะเกินแบบหกสิบเจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ย ก็เลยอยากให้เป็นลูกทุ่งที่ inter fan เข้าถึงได้ด้วย สนุกด้วย แล้วก็ยังเข้าถึงได้อยู่อะไรเงี้ยครับ
ก็เลยเป็นบรอดเวย์มาซะ
นิดหน่อยใช่
มันเพิ่มความยากให้เราไหมคะฟอร์ด
เพิ่มความยากให้เราไหม ยากครับ หมายถึงว่าตัวตัวการทำโชว์ก็พยายามทำโชว์ให้มันสากลด้วย หมายถึงว่ามีความลูกทุ่งที่ยังสากลอยู่ด้วย เรื่องของชุดก็ต้องมีความลูกทุ่ง แต่ก็ยังมีความสากลอยู่ด้วย ทุกอย่างมันจะมีความสากลแทรกมาอยู่ตลอด รวมถึงการหยิบโชว์ต่างๆที่เราอยากเอามาใส่อย่างเงี้ย พวกโชว์ aerial ต่างๆที่เราโหนๆต่างๆเงี้ยครับ พยายามจะแทรกให้มันกลมกลืน ไม่ไม่ประดักประเดื่องเข้าไปอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างความที่เรามี inter fan เยอะแบบเนี้ยลูกทุ่งความเป็นไทยลูกทุ่งของเราอ่ะฟอร์ดคิดว่ามันจะเข้าไปทัดใจแฟนๆ inter fan ของเราอย่างไงบ้าง
เอาจริงผมมองว่าดนตรีมันไม่มีกำแพงภาษา หมายถึงว่าดนตรีมันมันสนุกมันก็สนุกแหละ หมายถึงว่าสำหรับผมนะ ดนตรีเขาไม่ได้ฟังเอาเข้าใจหรอก แต่ฟังที่มัน beat มันสนุก องค์รวมสนุก ภาพรวมโชว์มันสนุก เราเลยเน้นที่อย่างน้อยสิ่งแรกที่ทุกคนมองมาเห็นคือโชว์ต้องสวย เวทีต้องสวย เพลงต้องโอเค sound ต้องโอเค เอฟเฟกต์มันต้องมีอย่างดี อย่างน้อย ภาพที่มองจากตามันต้องดี แล้วส่วนประสาทอื่นๆ ความเข้าใจมันน่าจะเป็นส่วนหลังๆที่ทำให้เราโอเค ใช่
เราจะเห็นว่าทุกปีอ่ะฟอร์ดจะเพิ่มความว้าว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 ขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกปีพี่ฟอร์ดคิดคิดยังไงแล้วปีเนี้ยเราต้องแบบฝึก skill อะไรมากมายขึ้นขึ้นเยอะไหม
เป็นความยากในทุกปีครับหมายถึงว่าพอเหมือนปีที่แล้วเหมือนกันจัด The Fortet Show ใช่ไหมครับ ก็แบบเฮ้ยปีนี้จัดใหญ่ขนาดนี้ปีหน้าทำไงต่อพี่ๆหลายคนก็จะพูด พอปีนี้จริงๆเราพอมันเริ่มช่วง process การครีเอทีฟของจริงๆอ่ะเราก็จะมีโอเคเพิ่มอันนี้ดีกว่าเพิ่มอันนี้ดีกว่าจนแม้จนแม้แต่แบบกลางเดือนเนี้ยก็ยังเพิ่ม add-on หลายๆอย่างเข้ามาในโชว์มากขึ้นให้มันแบบมีโชว์ที่มันอลังการมากขึ้น อย่างปีที่แล้วเรามีโหนเชือกไปหนึ่งโชว์สองโชว์อย่างเงี้ยแล้วใช้ skill เดียวคือ Aerial Step แต่ปีนี้ก็เพิ่มแบบ Aerial ที่เป็น skill อื่นๆมาเพิ่มอีกสอง skill ให้มันอยู่ในโชว์นี้ด้วยอย่างเงี้ยครับให้มันเต็มขึ้นรวมถึงปีเนี้ยสำหรับครูที่สอนเพื่อเตรียมโชว์ครับผมใช้ไปหกท่าน
อืม
เพื่อเพื่อโชว์ครั้งนี้แล้วก็มีเพลง ยี่สิบเอ็ด เพลง
โอ้
ใช่แล้วก็มี guest สองท่านครับ มีป๋าเอก เอกชัยครับ มีป๋าเอก แล้วก็มีแม่ฮายอาภาพรครับสองท่าน อยากให้แบบเต็มที่รู้สึกว่าสองท่านเป็นเป็นหนึ่งในตำนานของประเทศไทย ถ้าเรื่องเรื่องของเพลงเรื่องของลูกทุ่งเรื่องของความเป็นแบบไทยนิยมนี่คือสองท่านนี้ก็เป็นสองท่านที่เรานึกถึงแรกๆเหมือนกัน
ไปจีบมายังไงคะเพราะเขานี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆระดับตำนานของประเทศไทยน้องฟอร์ด
จริงๆป๋าเอกเนี่ย ถ้าเล่าจริงๆอ่ะคือเด็กๆผมอยู่ตรังใช่ไหมครับป๋าเอกเขาจะมีเอกชัยศรีวิชัยโชว์จะเป็นเหมือนทัวร์ไปเรื่อยๆ ผมจำได้ว่าศิลปินที่ผมไปดูท่านแรกคือป๋าเอกเนี่ยแหละครับแบบมาจัดแถวบ้านเป็นแบบลานวัดลานโรงเรียนอย่างเงี้ยไปดูกันแล้วคนใต้ชอบไปดูมากป๋าเอกก็ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าเราจะเชิญศิลปินใต้หรือศิลปินลูกทุ่งสักคนหรือศิลปินแนวนี้สักคนป๋าเอกเป็น guest ท่านแรกที่เรานึกถึงก็เลยเลือกว่าป๋าเอก คราวนี้ก็รู้สึกว่าโอเคเรามีฝั่งชายแล้วเรายังมีฝั่งหญิงด้วยสักคนก็เลยลองนึกดูว่าฝั่งหญิงใครดีนะที่ที่เรานึกขึ้นมาแล้วแบบเข้าหัวเลยก็เป็นแม่ฮายครับรู้สึกว่าเชฟบะยังอยู่ในใจแบบว่าช่วงเป็น
นี่นี่นึกถึงท่าเต้นแล้วเนี่ย
ใช่หลาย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 อย่างมันมันมันสากลแล้วเด็กรุ่นใหม่รู้จักด้วยครับเพลงแม่ฮายหลายเพลงยังยังคงอมตะแล้วก็ยังคงอยู่ในยุคนี้อยู่รู้สึกว่าโอเคแม่ฮายเป็นหนึ่งคนที่ทุกคนรู้จักเหมือนกัน ก็เชิญแม่ฮายมาอีกหนึ่งท่านครับ
พี่ฟอร์ดลองแอบบอกสิว่าตอนโทรไปชวนแม่ฮายพี่ฟอร์ดยังไงแม่ฮาย
จริงๆผมไม่ได้เชิญด้วยตัวเองพี่พี่
เออ
organize เป็นเป็นฝ่ายชวนให้ครับ แต่ว่าก็ก็บอกพี่เขาไปว่าทำไมถึงเป็นท่านนี้ทำไมถึงเป็นพี่เขาก็ถามว่าอยากให้เป็นใครอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมก็เสนอชื่อไปเป็นท่านนี้ไหมครับหนึ่งแล้วพี่ก็ไปคุยให้
อันนี้เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะกับวันเกิดของเราประจำปีเนี่ย
ใช่ จริงๆผมเริ่มซ้อมมาเริ่มซ้อมมาเดือนถึงสองเดือนแล้วครับ เริ่มซ้อมมานานแล้วเพราะว่าอย่างพวกอย่างที่บอกว่าเราเพิ่มพวกโชว์ aerial ต่างๆที่มันบินบินต่างๆเนี่ยเยอะซึ่งโชว์พวกเนี้ยมันใช้เวลาในการฝึกซ้อมนานแบบกว่าให้ร่างกายมันแข็งแรงให้ร่างกายมันชินกับพวกนี้แล้วก็เราต้องทำให้มันแบบเป็นหนึ่งเดียวกับเรามันมันอันตรายเนาะมันไม่ไม่ได้มีสลิง safe ไม่ได้มีอะไร safe อย่างเงี้ยเราขึ้นไปด้วยตัวเอง ใช่มันก็ต้องแบบเราก็ต้องมั่นใจแล้วก็มั่นคงกับพวกอุปกรณ์ต่างๆเหมือนกันเนี่ยครับก็เลยปีนี้ก็ใช้เวลาซ้อมมานานแต่ว่า ตอนนี้น่าจะเริ่มที่เข้าเดือนพฤศจิกาแล้ว ก็แน่นขึ้นคิวคิวว่างทุกคิวที่มีก็ซ้อมด้วยถ่ายซีรีส์ด้วยอีเวนต์ด้วยแน่นเลยครับสองสามเดือนนี้ไม่มีวันว่างสักวันเลย
เนี่ยกำลังจะถามว่าเอาเวลาที่ไหนไปนอน
ก็ก็ได้นอนกลางคืนนั่นแหละครับแต่ก็หมายถึงว่าอย่างน้อยจันทร์อังคารพุธเนี่ยผมต้องให้คิวกองถ่ายแล้วต้องถ่ายซีรีส์แน่นอนแล้วพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็ซ้อมซ้อมด้วยอาจจะมีอีเวนต์บินไปต่างประเทศบ้างสัก
อืม
week หนึ่งเนี่ยแต่ว่าคิวซ้อมเนี่ยรอสล็อตตลอดหมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่หายปุ๊บซ้อมเข้าเมื่อไหร่ซ้อมเข้าหมดเลยใช่
ถ้าถามถึงความพร้อมเรากี่เปอร์เซ็นต์ละครับฟอร์ด
โอ้ยผมพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผมให้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้จริงๆเริ่มซ้อมไปแค่ skill เดียวเอ้ยสอง skill เอ้ยสามสิ
อืมอ่ะอ่ะ
สามสามหนึ่งอย่างที่พูดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างคือซ้อมร้องเพลงเพราะร้องเพลงนี่ละเอียดมากแล้วก็อีกอย่างคือ aerial ต่างๆครับซ้อมไปแล้วเหลือเต้น
อืม
เหลือเต้นแล้วก็อีกหนึ่งอย่างแล้วก็อีกหนึ่งอย่าง
อืม
สามอย่างที่ยังไม่ซ้อม
แสดงว่ายังมีอะไรที่ยังอุบไว้บอกบอกยังไม่ได้
ใช่อีกอีกอีกสองอีกหนึ่งอย่างคือเต้นแน่นอนเรามีเรามีหกเนาะครับเรามีครูร้องเพลงหนึ่งแล้ว
อ่ะ ค่ะ
เรามีครูที่เป็นครู aerial skill หนึ่งแล้วเรามีครูที่เป็นครูเต้นหนึ่งแล้วแล้วก็จะมีอีกหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราที่เก็บไว้หนึ่งแล้วก็มีอีกหนึ่งเหมือนกันที่เป็นไฮไลท์ของเรานี่ห้าแล้วแล้วก็อีกมีอีกหนึ่งท่านเป็นหกท่าน
เออ
ชุดเตรียมไว้กี่ชุดดีเนี่ย
แอบแอบ แอบ spoil ไม่ได้แน่นอน
ชุดเหรอครับ
คือมันมันมีทั้ง part ร้อง part เต้นอย่างนี้ถูกไหมพี่ฟอร์ด
ใช่ part ร้อง part เต้น part ร้อง part เต้น part performance part โชว์
อืม
ชุดนี้เท่าที่คุยล่าสุดน่าจะประมาณสิบประมาณเกือบสิบห้าชุดเลยครับสิบถึงสิบห้าชุดเลยเยอะมาก
ต้องว้าวมากๆแน่ๆเพราะว่ามันมันมีบวกคำว่าติด
ใช่
glam ไปด้วยเนี่ยสิ
มันมีความเพชรถ้าเหมือนในโปสเตอร์เลยจะมีความเพชรเพชรหน่อยจริง
เพชรกี่ร้อยเม็ด เพชรกี่ร้อยเม็ด
ชุดในโปสเตอร์นี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจริงจะเต็มกว่าในโปสเตอร์อีกประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็
แล้วคำว่าชุดติดดินแต่ว่าหน้าติด glam นี่ต้องทำยังไงมาฟอร์ดแฟนๆต้องทำยังไงมาไหนบอกสิ
<laughs> ก็ชุดติดดินไงครับแต่ว่าหน้าเราต้องสวยไว้ก่อนใช่ไหมหน้าเราต้องจึ้งไว้ก่อนฉะนั้นชุดไม่เป็นไรหน้าจึ้งพอใช่
อ่า อืม อืม และในส่วนของ part เต้นเป็นยังไงบ้างฝึกหรือยังซ้อมหรือยัง skill เรามันยังไงนะ
คิดว่าโชว์คงคงเป็นการคงเป็นคงเป็นการเต้นที่ที่เน้น entertain แหละครับครั้งนี้ส่วนตัวผมนะ part เต้นผมเน้น entertain แต่ว่าคงไปเน้นที่พวกโชว์ advance ต่างๆมากกว่าพวกโชว์โหนเชือกพวกโชว์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกนี้ใช้ skill เยอะแล้วก็ต้องใช้เวลาฝึกเยอะใช่
พอพอบอกว่าเป็นลูกทุ่งอ่ะแฟนๆต้องนึกไปถึง skill ลูกคอเราละเอื้อนเราละพี่ฟอร์ดลองเอื้อนให้ฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมนี่ควรจะเป็น
นี่แหละอาจจะ
มีมีเพลงไหน
ครับ
กับข้าว
กับ
กับข้าวครับกับข้าวมาเลย
เพลงที่ครูให้เราฝึกบ่อย
ชุมีมีเพลงหนึ่งผมซ้อมเพลงนี้อยู่สี่ชั่วโมงแบบเก็บทีละทีละใช้คำว่าทีละคำเลยอ่ะเพราะว่ามันยากมากเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เพลงนี้จะบทพูดไม่ได้แต่มีเพลงนี้ผมซ้อมไปแล้วขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอประมาณนี้หนึ่งเพลงที่เป็นเพลงไฮไลท์ของเราแต่ว่าเรามีอีกหลายเพลงมากครับประมาณยี่สิบเอ็ดเพลงเลยในโชว์นี้
อืมเราคิดว่าโชว์ของเราปีเนี้ยจะกินเวลาสักกี่ชั่วโมงดีพี่ฟอร์ด
<laughs> ผมลองคำนวณเวลาแล้วประมาณสามชั่วโมงครับประมาณประมาณสามชั่วโมงรวมรวมโชว์ทั้งหมดคิดแต่คิดว่า late ไปก่อนสามแน่นอนอย่างเงี้ยพอจริงๆแต่สามชั่วโมงนี้คือเวลาแบบคำนวณในเครื่องคิดเลขแต่เวลาจริงอาจจะมีอะไรอุบิเหตุบางอย่างที่มันอาจจะเออพามันไปไกลกว่านั้นอะไรเงี้ยหรือช่วงพูดคุยอย่างเงี้ยมันอาจจะเลยเถิดนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็นิดหน่อยแต่ถ้า fix ถ้า fix แค่เวลาโชว์เวลาก็จะประมาณไม่เกินสามชั่วโมงครับ
เออกำลังจะถามอยู่เลยเพราะว่าที่เคยดูโชว์ของฟอร์ดมาทุกๆปีเนี่ยก็คือจะมี part ที่แบบต้องพูดคุยกันด้วยเออ
ใช่ part นี้เนี่ยแหละครับ
พอ <laughs> พอมันเป็นธีมลูกทุ่งบอร์ดเวย์แบบเนี้ยมันจะแบบมันจะต้องมีอะไรเป็นพิเศษปะต้องแบบ
มีเรามีไฮไลท์อยู่ตรงกลางที่ที่ไม่ใช่แค่ที่ไม่ใช่แค่ร้องเล่นเต้นเราเป็นนักแสดงการแสดงก็ต้องมีอยู่ในนั้นด้วยอ่าเดี๋ยวเจอกันครับอยู่กลางกลางโชว์
มันจะมันจะคล้าย feel แบบละครเวทีไหมพี่ฟอร์ดอุ้ย
อุ้ย ไม่รู้เหมือนกันอาจจะคล้ายหรือเปล่าคล้ายๆก็ได้แต่ลองดูครับ
อืม
สนุกสนุกปีนี้ปีนี้ผมเรียง list กันแล้วก็โอ้ทำอะไรกันเยอะเกินไปหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงกับงานวันเกิดฟอร์ดปีนี้
ไม่ได้อะไรเลยกดบัตรมาแต่งตัวให้ชุดติดดินหน้าติดแกรมเพียงพอครับรอบนี้มาเตรียมรับกับความสนุกเต็มที่
อืม
ได้เลยครับ
อืมงั้นบอกกันหน่อยว่าเอ้ยเรามีบัตรแบบไหนยังไงกันบ้างพี่ฟอร์ด
อ่า ครับผมตอนนี้นะครับทุกคน FortasticFieldFest นะครับกดบัตรได้แล้วครับทางเว็บ Kickstar นะครับราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับแล้วก็ทาง Event Pop นะครับทุกคนราคา แปดพันเก้าร้อย บาท สามพันเก้าร้อย บาทและ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับและที่สำคัญนะครับมี live stream หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับทุกคนที่ Event Pop นะครับ
ใครๆก็รู้ว่าฟอร์ดเป็นคนชอบชอบร้องเพลงทำเพลงสำหรับคอนเสิร์ตนี้จะมีเพลงใหม่มาเซอร์ไพรส์แฟนๆไหม
ครับผม ยัง เฮ้ยเฮ้ยเพลงเพลงใหม่ในคอนเสิร์ตยังไม่มีแต่ว่าตอนนี้กำลังทำเพลงใหม่เพลงหนึ่งเพื่อใช้กับซีรีส์อยู่
อืม
เหมือนกัน
อืม
ใช่
ๆไม่มีก็ไม่แน่หรอก
ก็ไม่ทัน ไม่ทันผมพยายามแล้วไม่ทันจริงๆก็แบบแต่อาจจะได้ยินเพลงต้องเพลงเป็นเธอนั้นในเวอร์ชันใหม่ๆอ่า
อ๋อในในคอนเสิร์ตครั้งนี้ของฟอร์ด
ใช่ใช่
สวมลูกคอร้อยชั้นน่ะเหรอ
แล้วแล้วเป็นไงพี่ชาย
ถูกต้อง
partner เรา
เขาเขา support เต็มที่ครับเขาบอกว่าเขาถามแล้วว่าเขาล็อกไว้ให้แล้วล็อกไว้ต้องนานแล้วว่ายังไงเขาต้องมาวันนี้ให้ได้เหมือนกัน
เขาจะมาเต้นให้เรา
ใช่ครับเป็น guest
เขาจะมาเต้นให้เหรอ
มามอบเค้ก ไม่ไม่กล้ากวนคิวเลยครับเพราะช่วงนี้เขาก็ต้องเตรียมงานของเขาเหมือนกันเขามีงานแฟนมีตต้นเดือนเหมือนกันครับแล้วก็ช่วงนี้ก็โหคิวพี่พีทก็อืมผมแน่นแล้วพี่พีทก็แน่นเหมือนกันต่างคนต่างแน่นครับเขาแทบไม่มีเวลาเลยเลยแบบไม่เป็นไรพี่พีทเกรงใจเหมือนกัน
แต่ก็ล็อกคิว
ล็อกคิวครับก็มาแสดงความยินดีใช่
พอพอเขารู้ว่าเราจะทำเป็นลูกทุ่งบอร์ดเวย์เขาเขามี feedback ยังไงบ้างพี่ฟอร์ด
จริงๆเขาบอกว่าเขาเขารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนที่บ้าการทำงานเขาจะบอกอืม เชื่อใจเขาเต็มที่อยู่แล้วเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเวลาผมทำอะไรผมก็ผมก็จะแบบทำเว่อร์ๆไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกเต็มที่นะอะไรเดี๋ยวรอไปดูทีเดียวแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
และและในส่วน งานอื่นๆของพี่ฟอร์ดตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างอัปเดตกันหน่อยได้ไหม
งานอื่นๆที่จริงครับต้นปีคิดว่าเรื่องที่สามครับของผมกับพี่พีทครับน่าจะได้จริงๆวันที่สี่เนี้ยงาน line up ก็น่าจะมีอัปเดตและหลายอย่างของ วี ที วี ครับแล้วก็วันที่ มกราประมาณคิดว่าน่าจะไม่เกินไม่เกินสิ้นเดือนมกราแล้วครับได้ดูแน่นอนถ้ามีอะไรผิดพลาดครับ เปิดเปิดศักราชเลยเรื่องใหม่ของฟอร์ดพีท
อืมซีรีส์ใหม่แฟนๆน่าจะลุ้นแล้วแหละว่าเอ้ยมันจะยังไงนะเรื่องนี้
โห เรื่องนี้นี่ Black Flag เลยอะ
อืม
ใช่ธงดำธงแดงนี่น้อยเกินไปแล้วให้ธงดำเลย
อืม สำหรับเราหรือทั้งคู่
ตัว พี่พีท
อุ้ยจริงเหรอ
อืม
ไม่เคย
อ่ะ
ไหนฟอร์ดบอกว่าฟอร์ดจะเล่นตัว
อืม
โอ้โหเรื่องเรื่องนี้คิดว่าตัวละครที่พี่พีทเล่นน่ะ
ธงดำเนี่ย อืม
หาข้อดีไม่ได้เลยอ่ะ
แต่เราดีมาก
บาน
นอกจากหล่ออ่ะ
อ๋อเหรอ
คือ
นั่นก็ข้อดีไหม
เขาไม่มีข้อดีเลยอ่ะในตัวละครนะแบบโหทำไมเป็นคนที่จิตใจอำมหิตขนาดนี้อ่ะ
อันนี้ฟอร์ดพูดเรื่องจริงปะเนี่ยพี่เริ่ม
อันนี้พูดเรื่องจริง
เชื่อแล้วเนี่ย
แบบโหทุกคนดูทุกคนจะแบบ คนคนเรามันจะ
อ่ะแล้วถ้าพี่พีทธงธงดำนี่พี่เราน้องฟอร์ดจะเป็นอะไร
โหในเรื่องผม green flag เหมือนเดิมครับผมยังเป็นคนที่ที่
อืม
บูชาความรักอยู่ดี
ข้างรักอีกแล้วเหรอ
ใช่แต่ก็ผิดหวัง
อืม ฉันควรกลับกันมากเลยเนี่ยฉันไม่รู้เชื่อความเชื่อตัวเอง
ถูกแล้ว เชื่อผมผมอันนี้อันนี้พูดจริงอันนี้ไม่โกหกอันนี้ไม่โกหกมันเป็นอย่าง
อ่า อ่าอ่าอ่า
เขาอาจจะมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามไปถามพีทก็คือคำตอบสลับกัน
ตอนท้ายก็ได้
ตรงเดี๋ยววันที่สี่นี้ทุกคนน่าจะเห็น pilot pilot วันที่สี่นี้ที่งาน Line Up วี ที วี ครับ
อืม
แบบอื
สี่
ที่สุดแบบ
หน้าอย่างพี่พีนี่เขาเล่นเป็นธงดำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย เรียกว่า สุดสุดๆเลยล่ะแบบ คือถ้าทุกคนดูไปเรื่อยๆทุกคนจะเห็นความแบบ ใส่ซื่อแต่เหมือน อะไรอะ ดอกกุหลาบแต่ว่ามีหนามแทบซ่อนอยู่ข้างในกำปุ๊บบาดเลยอะไรเงี้ยแบบ เศร้า
แต่เรื่องนี้ก็ต้องให้กำลังใจฟอร์ดสุดๆอย่างเงี้ยเหรอ
จริงผมอ่านบทเสร็จผมแบบ ผมจะมองหน้าเขาติดไหมเนี่ย มันเลวร้ายมาก
แสดงว่าเรื่องนี้ต้องสนุกมากๆแน่ๆพี่อยากให้ถึงเดือนมกราแล้วเนี่ย
ฮะ
การละครอ่ะ
เดี๋ยวจะรอดูวันที่สี่เลยเตรียมไลน์รอ
จริงๆผมเป็นแบบนี้เลยอ่ะโดนขังที่เกาะอ่ะ
เขาอาจมีที่มาที่ไปก็ได้
โดนขังที่เกาะ
เรื่องอะไรนะชื่อเรื่องอะไรนะ
อ้าวเรื่องอะไร
ลืมอีกแล้วเนี่ย สวรรค์เบี่ยงเลยแหละ
สวรรค์เบี่ยง
เหมือนโดนขังอยู่ที่เกาะโกรธแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่เลยอ่ะ
อันนี้ในส่วนของซีรีส์แล้วงานเพลงของเราล่ะมีอะไรอัปเดตไหมพี่ฟอร์ด
ซีรีส์ครับ งานเพลงคิดว่าตอนตอนนี้ผมผม ชวนน้องคนหนึ่งมาทำเพลงด้วยกันอยู่เป็นเป็นศิลปินหญิงท่านหนึ่งครับที่ที่น่าจะเป็นที่รู้จักก็
อักษรย่อสิเอ๊ะ
<laughs> พูดย่อไปรู้เลยไม่ได้ไม่ได้ชวนน้องมาทำเพลงอยู่ใช่แบบอยากได้
ย่อ
featuring กันตอนแรกก็เผื่อเป็น โอ เอส ที ได้หรือว่าอาจจะเป็นซิงเกิลสองไงครับเพราะว่าพออ่านบทซีรีส์แล้วรู้สึกว่าโอเคเลยโยนโจทย์ไปแล้วพี่อยากได้เพลงแบบนี้ฝากทำมาให้หน่อยอะไรเงี้ยน้องก็รับโจทย์ไปแล้วลองทำมาให้ ใช่
น้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งครับ
เป็นเพลงช้าช้าอกหักมีเดียมหรือ รักรัก
สำมอบไว้กับผู้ชาย black flag คนนั้น
เอ้ย
ไอ้ผู้ชายธงดำคนนั้นที่มันทำกับฉัน
ฉันเริ่มกลัวแล้วว่ามันจะตรงข้ามกัน
ผมดูไม่น่าเชื่อถือหรอ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ่ะก็เชื่อเชื่อทุกคนเชื่อทุกคนเชื่อ
อ่ะเชื่อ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 อ่ะเอาเป็นว่าเชื่อ
ใช่ใช่
อ่ะในส่วนของแบรนด์เสื้อผ้าของเราบ้างปีนี้
จบ ครับผมก็
เราจะยังมีอะไรปิดท้ายปีหรือว่าจะเริ่มต้นปีใหม่ดี
ปิดปิดปีนี้ก็เป็นคอลเลคชันใหม่ครับต้อนรับงานวันเกิดด้วยก็เป็นเป็นคอลเลคชันที่ต้อนรับงานวันเกิดด้วยแล้วก็จริงๆปีหน้ามีหลายโปรเจกต์มากเมื่อวันวันนี้เพิ่งไปคุยเรื่อง location มาหลายงานครับกับกับทาง location กับทางห้างใช่ก็วางไว้หลาย plan เหมือนกันปีหน้าเริ่มมาแต่วาเลนไทน์เลยอะไรเงี้ยไล่มาทุกไตรมาสก็น่าจะมีกันทุกไตรมาสเลยครับ ฝากด้วย
แฟนๆก็จะ มีอะไรให้เราติดตามตลอดทั้งปีแน่นอน
ใช่แล้วก็อย่างผมวางไว้เลยอย่างน้อยผมต้องไม่หายไปแหละอย่างน้อยต้องมีอีเวนต์แล้วก็เป็นอีเวนต์แบรนด์เราแล้วกันครับที่ได้เจอกัน
ก็จะได้ดูแฟชั่นโชว์โทฟี่อีกแล้วไหม
หรือเปล่าอาจจะใช่
โอเคงั้นสุดท้ายเอาทิ้งท้ายฝากกดบัตรหน่อยยังไงก็ต้องมา ชุดติดดินหน้าติดแกรมกับฟอร์ดให้ได้นะ
สุดท้ายนี้นะครับทุกคนฝากทุกคนกดบัตรด้วยนะครับชุดติดดินหน้าติดแกรมนะครับอยากบอกว่าครั้งนี้เนี่ย ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเพราะมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นในทุกปีเช่นเดิมครับทุกคนก็กดได้แล้วครับทุกคนนะครับตอนนี้บัตรราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับทางเว็บ Kickstar นะครับแล้วก็บัตรราคา สามพันเก้าร้อย บาท หนึ่งพันเก้าร้อย บาทและ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็น live stream นะครับทาง Event Pop นะครับทุกคนก็กดได้แล้วนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับ <laughs> จริงๆอยากให้ทุกคนมาดูผมเชื่อว่าทุกคนจะคุ้มค่าคุ้มราคากับราคาบัตรที่ทุกคนกดมาครับแน่นอน รับประกันฟันธง
ขอคาถาขอคาถากดบัตรให้แฟนๆหน่อย
ไม่ต้องมีคาถาครับตอนนี้ มีอยู่ทุกคนกดได้เลยตอนนี้ <laughs> กดได้เลย แล้วทุกคนผมฝากทุกคนด้วยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะใครจะเก็บมือเปิดเพิ่ม